สนับสนุนโดย leelawadeeholiday ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบโลก สุดยอดความอร่อยกับน้ำพริกสวรรค์บันดาล ห้ามพลาด เด็ดขาด อร่อยรอบครัวเราอยู่กันที่วนาวารินรีสอร์ทที่เปิดให้บริการในหัวหิน รีสอร์ทที่ทำให้คุณได้ดื่มด่ำกับการพักผ่อนด้วยบรรยากาศธรรมชาติ และกิจกรรมมากมายภายในตัวรีสอร์ทและที่นี่ยังมีทีเด็ดกับชุดน้ำพริกสวรรค์บันดาล
ทริปนี้เรามาอยู่หัวหินหลายวันคุณผู้ชมต้องเรียนแบบนี้นี่เป็นหลายค่ำคืนทีเดียว นะครับ
ไหนหัวหินเหรอผมนึกว่าอยู่เชียงคาน
ใช่ เหมือนไหม ทำไมอะฮะ
เชียงคานนะนี่เชียงคาน
ทำไมอะมีคานเยอะเหรอฮะหรือไง
เพราะว่าผมได้ยินแว่วๆมาก็ทำตำน้ำพริกเชียงคานให้ทาน
ใช่ ต้องเกริ่นคุณผู้ชมว่าก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้เราทานอาหาร ระดับ international โอ้โหหลายมื้อเลยทีเดียวแล้วก็ ถามคุณนิรุตว่าพอมีอาหารที่เป็น แบบพื้นบ้านน้ำพริกเยอะๆไม่ใช่อยากน้ำพริกอย่างเดียวอยากเจอเซียนน้ำพริกเลยได้ไหมคุณนิรุตบอกมีนี่เดี๋ยวพามา นี่คุณนิรุตพามาที่นี่คุณผู้ชมครับ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือห้องอาหารอินจันกันเกรานี่ชื่อเพราะไหมอยู่ในโรงแรมแอนด์รีสอร์ท
อืม อืม
วนาวารินคุณผู้ชมมาวนาวารินเป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติโอ้มีต้นไม้เยอะมีทะเลสาบสวยๆมีพื้นที่กว้างๆไว้ทำกิจกรรม
มีทั้งโรงแรมแล้วมีบ้านเป็นหลังๆเป็นรีสอร์ทเป็นบ้านดินเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีบ้านขายมีที่ดินขายพร้อมบ้านก็ได้หรือสร้างเองอะไรก็ได้
ใช่ นะ ฮะ ครับ ไม่ว่าจะมีเรื่องของกิจกรรมครอบครัวกิจกรรมของบริษัทอันนี้มาได้เลยมาที่นี่ได้เลยแล้วก็มี
มีต้นไม้เยอะๆกิจกรรมบริษัทคือมาจัดงานมาอะไรอย่างนี้สัมมนาอะไรอย่างนี้กิจการครอบครัวทำอะไรอ่ะ
จัดงานใช่สัมมนาประมาณนี้ กิจกรรมครอบครัวมี
มา
Tree Top Adventure Park เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมการเล่น zipline นะฮะการเล่น zipline คือการโหนต้นไม้จากต้นไม้หนึ่งไปต้นไม้หนึ่งก็เรียก
โอ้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 
zipline ประมาณนี้
โอ้
คุณพ่อคุณแม่เล่นได้แล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าเขามีกระบวนการสอน train ก่อนที่จะเล่นนี่คือหัวหินในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับไม่ได้พามาโหนสลิงอย่างเดียวจะชวนมาทานข้าว
รูปแบบ พามาทานข้าว
นะฮะคุณนิรุตบอกว่านี่คือสุดยอดน้ำพริกคุณนิรุตบอกต้องที่นี่นะฮะ
อือหือ
มีน้ำพริกอยู่ทั้งหมด
สี่แบบ
รวมๆมีทั้งหมด4ถ้วยนี่จะมีอยู่หลายอย่างทีนี้คือ
สี่อย่าง
ขออนุญาตแนะนำทีละหนึ่งอย่าง
หรือบอกใครพักโรงแรมตามชายทะเลก็จะไม่มีน้ำพริกมาอะไรก็ขับรถมาหน่อยเดียว 15 นาทีอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ ถึงเลย
ก็มาทานน้ำพริกสวรรค์บันดาล
สวรรค์บันดาลชุดนี้เป็นชุดสวรรค์บันดาลดูจัดดิคุณผู้ชมหน้าตาเป็นแบบชาววังเลยอะ
แล้ว ก็ดูสิ ผักให้เลือกโอ้โห
แล้วไม่ได้ ต้องเรียนว่าไม่ได้จัดเฉพาะเป็นชุดของเราทุกจานก็จัดหน้าตาสวยแบบนี้หมดนะฮะคุณผู้ชมมาเนี่ยได้ทานแบบนี้หมดเลยมาสวรรค์บันดาลเราเริ่มต้นอันนี้ก่อน
นี่อย่างนี้ อย่างนี้ คือ
อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้คือน้ำพริกเชียงคานนี่มา
ไหนใช่เหรอ
นี่น้ำพริกเชียงคานใช่
อันนี้เชียงคานเหรอ ชื่นใจ อร่อยหอมหอมไหม หอมพริกเผาไหม
ไอ้เหมือนน้ำพริกหนุ่มที่เชียงใหม่แต่ว่าเขารสเขาเบาเรื่องความเค็มกว่าเบาลงกว่าแล้วก็มีการสะท้อนความหอม
การเผา
ของการเผา อันนี้คุณผู้ชมระหว่างที่คุณนิรุต
ผมอยากกินอันเนี้ยอันนี้คืออะไร
แกะกุ้งให้ผมอยู่
อันนี้ไอ้หลนปู
น้ำพริกปลาทู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้ปกติน้ำพริกปลาทู
คุณตักก่อนดิผมจะกินกุ้งก่อนดิ
ครับ
ทานกับแตง
ปกติใช้ปลาทูย่าง
ที่เนี่ย
ที่นี่เป็นปลาทูต้ม
ย่างกุ้ง
กุ้งย่าง
ย่างกุ้งย่าง กุ้งก็เหมือนกันอะสดเท่านั้นเองเป็นอร่อยอาหารทะเลแต่น้ำจิ้มนี่ทีเด็ดหอมมะนาวก็บอกกุ้งของผมแล้วบอกน้ำจิ้ม
ไม่เจอปลาร้าเท่าไหร่ไม่มีกลิ่นปลาร้ามาก
ไม่ มี แสดงว่าปลาร้าดีไม่ใช่ปลาร้าเก่า
คงจะใส่ให้มันออกรสชาตินัวแล้วตัวกลิ่นอาจจะมีเจ้าปลาทูมากลบนะครับรสชาติก็ไม่ได้เค็มมากเผ็ดมากออกเป็นกลมไปหมดนะฮะ
น้ำพริกกุ้งสด
เหรอ
รู้เลยเอานี่น้ำพริกปลาทูไงอันนี้น้ำพริกกุ้งสด พี่เอ๋ต้องการอะไร
หอมกะปิ กะปิหอมมากคุณผู้ชมน้ำพริกหยำเนี่ยนะคนที่ชอบกินน้ำพริกกะปิเนี่ยน้ำพริกหยำเนี่ยคือน้ำพริกกะปิเลยแต่ว่าเจ้ากะปิเขาอร่อยมากอันนี้คือใช้กะปิดีแล้วก็กะปิดีมากคนชอบทานกะปินี่อันนี้แนะนำเลยน้ำพริกหยำ
ผักอะไร ไม่ กะปิดีไง กะปิดีไง มาเลยแล้วสีก็สวยสีก็ออกแดงๆไม่ดำ
ครับ
นั่นคือหลนไง
เอาหลนเหรอ หลนอะไรหลนเลย
หลนไง
โอ้โห
มันมีกะทิไงหลนเนื้อปูไง
หลนเนื้อปูมาแล้วจ้า
คือเราไม่ค่อยได้ทานอย่างเงี้ยธรรมดาเราทานเป็นหลนปูเค็มอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีเนื้อ
อ่า ครับ
ไม่ค่อยจะมีเนื้ออันนี้ก็หลนปูม้า แล้วเนื้อเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยดูซะก่อน
ใช้ได้เลยมาในแหล่งที่รับรองได้ว่าทานหลนปูเนี่ยอร่อยที่สุดเพราะว่าหนึ่งปูที่นี่กะทิที่นี่ประจวบคีรีขันธ์หัวหินเนี่ยแหล่งปลูกต้นปลูกมะพร้าวลูกมะพร้าวทำน้ำกะทิส่งไปทั่วประเทศเลยก็ว่าได้
อืม อือฮึ เราได้ปูดีได้กะทิดีถ้ามันจะไปไหนเสียล่ะ
ใช่
อร่อยเหาะ
อืม
หอมตะไคร้
กลิ่นตะไคร้แบบมาก่อนเลยคำนี้ฮะปูสด กะทิ สด คุณผู้ชมนี่คือน้ำพริก3น้ำพริกกับ1หลนคุณผู้ชมครับแล้วก็มีปูสดๆกุ้งย่างสดๆกุ้งเผานะฮะสดๆเลยที่นี่ห้องอาหารอินจันกันเกราโรงแรมวนาวารินรสชาติเนี่ยคลายความอยากกินน้ำพริกไปเยอะเลยแล้วก็รายละเอียดเนี่ยที่เราทานเข้าไปรสชาติเนี่ยมันสะท้อนความปราณีตบรรจงลงไปเต็มถ้วยนะมีโอกาสผ่านมาห้องอาหารอินจันกันเกรานะครับเขาเปิด 7 โมงเช้าเลยนะครับแล้วปิดถึง 3 ทุ่มทีเดียวเขาไม่ได้ดูแลเฉพาะแขกที่มาพักที่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมขับรถผ่านไปผ่านมาหัวหิน search ดูฮะไม่ยากครับวนาวารินคุณผู้ชมฮะหน้าตาเป็นอาหารไทยพื้นบ้านแต่ว่ารสชาติอย่างนี้เลย
สุดยอดครับ